สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมานำเสนอ กระทะ กระทะปิ้งย่างเกาหลีค่ะ ขนาด สามสิบสี่ เซนติเมตรนะคะ ทำย่างเนย ทำปิ้งย่างได้หลายเมนูเลย อร่อยมาก ข้อดีของเขาคือไม่ติด ไม่ติดกระทะนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราจะสาธิตให้ดูว่าไม่ติดกระทะยังไง กระทะผง เช็ดออกง่ายไม่ติดกระทะ นี่ สมมุติว่ากระทะเปื้อน กระทะเปื้อนอย่างนี้นะคะ เช็ดออกง่ายมากเลย ใช้แค่ผ้า เช็ด เนี่ยค่ะ เขาจะไม่ติดกระทะนะคะ เช็ดง่าย ทำความสะอาดง่าย ปึ๊บ ปิ้งย่างง่ายไม่ติดกระทะเลย กระทะไซส์ สามสิบสี่ เซนติเมตรนะคะ อ่า เห็นไหมคะ ทำความสะอาด แค่เช็ดก็ออกแล้ว กระทะไซส์นี้ สามสิบสี่ เซนติเมตรนะคะ ทำย่างเนย ทำปิ้งย่าง ทำหมูกระทะกินได้ล้อมวงกันถึงห้าคนเลยนะคะ ใหญ่มาก เป็นกระทะปิ้งย่างเกาหลีค่ะ เออ ถูกและคุ้มค่า ต้องกระทะปิ้งย่างเกาหลี